ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิภาพพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของแม่เต้านะคะแม่เต้าเพิ่นไปนอนอยู่ระยองนะคะ เพิ่นฝันนะคะฝันว่าไปซื้อเลขนะคะเลข2โตหางเดียวนะคะแล้วก็ฝันว่าเลขออกนะคะเลขออกโตที่เพิ่นซื้อไว้นะคะจำบ่ได้ว่าเป็นบนหรือเป็นล่างฝันว่าถือเลขแล้วก็เลขก็ออกโตนั่นนะคะเป็นโตใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ
1,000 เป็น 1,500 1,600 1,700
ฝันว่าจังใดก็
2,000
ฝันว่าไปซื้อเลขน้ำไผก็
ซื้อเลขนำพ่อใหญ่หมาน
อันนั้นบ่เห็นหน้าโดนแล้วไปอยู่ไสมา
ไปเที่ยวระยองนำลูก
เพิ่งมาตินี่
เพิ่งมา
เอาหลานน้อยไปนำบ่
เอาไปเอาหลาน
จ้าบัดนี้ฝันว่าไปซื้อเลขน้ำพ่อใหญ่หมาน
แม่นไป
พ่อใหญ่หมานขายเลขบ่
คืนแรกพ่อใหญ่หมานก็บ่ได้ฝันบ่ได้ขายเด้
จ้า
ก็เลยว่า ฝันว่าเจ้าของได้ซื้อนั่นแหม
จ้า
ก็ซื้อเลข3553นี่ล่ะ
บัดนี้เลขออกติบัดนี้
เลขออกมาก็เลยถืออยู่แต่ว่าแม่นก็ซื้อหน่อยแท้
ในฝันซื้อตัวจักบาท
ในความฝัน จักว่ามันโตละ20 บาทถึง30 บาทนี่แหละจ้ะ
อันในฝันเลข35เลขออก35 53ก็
35
เลขออก35มันออกบนหรือออกล่าง
อันนี้ก็บ่ได้นั่น จักแต่ว่าเลขออก35
แต่ว่าบ่รู้ว่าออกบนหรือออกล่าง
แต่บ่รู้ว่าออกบนหรือออกล่าง
แต่เก่าอันแม่เต้าฝันจังซี่มันออกบ่
ก็ว่าเจ้าของฝันก็ได้ซื้อไว้ลองเบิ่งอยู่แหละ
ฝันแต่มื้อใดนะคะ
แต่คืนแรกเลยไปฮอด
เจ้าไประยองแต่มื้อใดผมบ่เห็นเจ้าโดนแล้ว
ไปวันที่ 28ไปวันที่28ยามมื้อคืนก็เลยไหว้เจ้าที่เจ้าทานเพิ่นนั่นน่ะ
วันที่ 28 อ๋อ
ก็เลยว่า
เพื่อภูมิเพิ่นหายเนาะ
เจ้าผู้เพิ่นให้เจ้าของ
อ๋อเพิ่งไปว่าง2-3มื้อนี่ต้นนี้อ๋อ
จ้ะไปวัง2-3มื้อนี่ล่ะ
35หางเดียว
เดียวแต่ว่าสิคิวบ่คิวแล้วจ้ะ
ฝันว่าซื้อแล้วก็ฝันว่าเลขออกตัวนี้ใน
ฝันว่าซื้อแล้วก็ว่าผู้ไปซื้อนำก็ซื้อว่าหมานพอดีนั่นนะก็เลยในความคิดเจ้าของก็เลยว่า
มันสิบ่มานอยู่บ่
อันสิบ่หมานอยู่บ่ผู้เฮาซื้อนำก็เราก็ซื้อว่าหมานนั่นแหม
ให้ FC หมานนำเด้อเพื่อได้ค่านมหลานแม่เต้านะคะ
จ้า มันหมานเลยจ้า
สรุปว่าเพิ่นฝันว่าซื้อเลข35ในฝันเลข
ก็ซื้อลองเบิ่งไว้ตัวละ บ่หลายบาทน่ะ
ในฝันมันก็ออกอีหลีแต่ว่าจำบ่ได้ว่ามัน
ในฝันมันก็ออกอีหลี
ออกบนหรือออกล่างเนาะ
จ้า
เอาให้แม่เต้าโชคหมานเด้อมื้อนี้มื้อแลงให้เฮดังๆเด้อ FC โชคดีนำนะคะเป็นคลิปสั้นๆเด้อค่ะ
ตัวใหญ่ๆตัวทองเพิ่นว่าซั่นดอก
จ้า ต้น เพิ่นเอิ้นต้นนั้น
ต้นเศรษฐี
ต้นเศรษฐีแต่ว่า ลักษณะลำต้นของเพิ่นเลี้ยวเป็นคือพญานาค
อือ
นี่บ่ที่ว่าเพิ่นให้3งวดซ้อนนี่บ่แม่กา
นี่ล่ะ อือ นี่ล่ะ
โอ้ มื้อนี้เป็นมื้อเลขออกรู้สึกว่าเพิ่นจะทาแป้งไว้เมื่อคืนแม่นบ่นี่
แม่น
โอ้ยไข่ตะหนูมานำเพิ่นซะเมื่อคืนนี่ขาวอกโลกอยู่
ผู้ใดบุ อือพูน
ป้าพี่น้องเดี๋ยวสิพาซองเด้อค่ะ
มันแม่นตัวใด ยังว่าอัน
ถ้าหนูย่างมาที่แรกหนูก็เห็นเด็ก
ว่าท้องเพิ่นนี่แหม
จ้า
มันคือจังอันงามแท้ซั่นดิ
แม่นเป็นบ้องเป็นบ้องคือทอง อันพญานาคอีหลีเนาะ
คือท้อง
เนี่ยให้3งวดซ้อนพี่น้องเนี่ยนะคะ แต่ว่าลักษณะการให้นี่คือหลานแม่กาเพิ่นจุดธูปเนาะ เพิ่นสิออกตามธูปงวดที่ผ่านมานี่279
3งวดแล้ว
3 งวดแล้ว
ยังว่าแม่ได้จมให้มันบ่ซื้อมันไปหือเอานำอันตัวอื่น
แม่กาซ่องเห็นตัวใด หนูเห็นเลขอยู่ดิเทิงๆ
ติ
แม่กาเห็นตัวใดแม่กานั่งอยู่นี่
แม่เบิ่งบ่เป็น
เอา
เบิ่งบ่เป็นจักเที่ย
เพิ่
แม่ไปอั่นอยู่วัดเป็นแม่ขาวนั่นเขาเจ้าเห็น
น
บึ้มบึ้มเห็นเที่ยเดียวกับยายไข่ เห็นเลขอัน56ออกซ้ำ
จ้า จ้า
เห็นทีเดียวนำแม่นางอุทัยทีวี
อ๋อ แต่พัดไปพาตามานี่บ่ได้เบิ่งมันบ่ค่ะ
บ่ได้เบิ่ง บ่ได้เบิ่ง
เพิ่นใส่แว่นดำนี่เพิ่นพาตามาเด้อพี่น้องเพิ่นบ่ได้ใส่เท่เด้อค่ะ อธิบายตรงนี้ยาน FC ว่ายายคือใส่แว่นเท่ เดี๋ยวสิพาซองนำกันนะคะ โทรศัพท์หนูคือซูมบ่ได้เนาะมันเป็นหยังเนาะมัน
อืม
ไม่สามารถซูมได้โอ้พื้นที่เต็มแล้วมั้งเนี่ย
อืม
โอ้ยซูมบ่ได้เหมือนกันนะคะ ตรงตำแหน่งนี่นะคะนนทิยาเห็นเป็น730นะ เพราะว่ามันซูมบ่ได้เดี๋ยวเอากล้องไว้ใกล้ๆเลยเพราะไม่พี่น้อง FC เห็นบ่ แต่ว่าเลข0บ่ชัดดอกค่ะแต่ว่า73มาชัด นะคะ
แต่ว่า เลขงวดนี้เฮาว่ามันสิออกน้ำสอ
ค่ะเศรษฐีเลื่อนสันนี่ต้น นี่นะคะเพิ่นหาย3งวดซ้อนนะคะแต่ว่าเป็นเลขถูกงวดที่ผ่านมานี่เป็น279ออก79ตรงๆนะคะ แต่ว่าในจงขอได้204นะคะนนทิยาเห็นเป็น 73
ก็บอกตรงๆนั่นล่ะ มันก็บอกให้แม่ฟังอยู่
ค่ะนะคะนนทิยาก็สิขอเว้าผ่านคลิปนี้นะคะเลขแม่น้องรัตดาเลขเจ้านายเพิ่นงวดนี้บ่มีเด้อค่ะเพิ่นบ่ได้ขอนะคะบ่ได้ขอแล้วก็บ่มีความฝันบ่มีตัวเลขนะคะ สำหรับผู้ใดรอคอยนะคะบ่เห็นคลิปคือบ่มีนะคะบ่มี แล้วก็เลข คุณแม่หมอนะคะแม่หมออนามัยนะคะก็บ่มีคือกันนะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ฝันนะคะนนทิยาก็เลยบ่มีคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง FC ชมนำกันนะคะ บ่มีตัวเลขบ่มีความฝันนะคะขอเว้าผ่านคลิปนี้เลยนะคะเลข แม่น้องระดาเลขเจ้านายบ่มีแล้วก็เลขแม่หมอบ่มีนะคะ ตามให้อยู่เพิ่นบ่ฝันบ่มีตัวเลขเฮาก็บ่สามารถลงคลิปได้ก็ขอเว้าผ่านคลิปนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีตั้งแต่เลข แม่เต้านะคะ แม่เต้ากับ เลขอยู่ต้นไม้พญานาคบ้านแม่กานะคะ กับมีซัมนี่นะคะ เลขแม่เต้ากับ35หางเดียวนะคะ เลขอยู่ต้น เศรษฐีนี่นนทิยาเห็นเป็น730หรือ73กับ30นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางของ เลขของน้าเต้านะคะ ของแม่เต้ากับเลขอยู่ต้นเศรษฐีบ้านแม่กานะคะ สรุปคลิปนี้นะคะ แม่เต้าเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปซื้อเลข น้ำข้นซื้อว่าหมานนะคะ ซื้อ3553นะคะ เลขออก35นะคะจำบ่ได้ว่าออกบนหรือออกล่างแม่เต้าก็ถูก20หรือ30 บาทนะคะ แต่ว่าเลขอยู่ต้นเศรษฐีนะคะนนทิยาเห็นเป็น730นะคะนนทิยาก็ตัดให้เป็น73กับ30ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นนทิยาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของแม่เต้านะคะ